เห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะ อุ้ยดอกใหญ่แห้งค่ะ เห็ดเพาะใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ย ดอกคักดอกนี่แท้ โอ้ย หาเห็ดเพาะเนาะยายนางเนาะ พอได้เล่มเนาะ กูสาเอาตัว โอ้หมานหมานหมานล้างสู่ฟ้าหนาสู่ดินของแถพี่น้องอาชีพนี่หมานหมานพอได้เก็บพอได้เก็บ เจอแล้วค่ะ เห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะ แดดแห้งๆค่ะนี่ตอนนี้ สูงเที่ยงค่ะพี่น้อง แดดจัดแห้ง โอ้พี่น้องเนาะ ค่ะ ใหญ่แห้งค่ะใหญ่แห้ง โอ้ยค่ะ กำลังมีพี่น้อง ไม่แล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ ผลงานค่ะผลงานสำหรับเห็ดเพาะนะคะ สำหรับปลาเห็ดเพาะอย่างเดียวค่ะมื้อนี้ ผลงาน
ได้หลายจนได้จมมาพี่น้อง
จนได้ <laughs> ใส่ใบตอง บ่ถึงโลดอกเนาะ <laughs> พ่อได้
อยากได้น้อยได้หลายจนได้เอามือจมมาพี่น้อง
อ่าพ่อได้แกงพ่อบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง อ่าโอเคค่ะอ่า